ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านกันครับผมวันนี้ กลับมาในช่อง32 Minecraft PE กันเช่นเคยครับผม วันนี้ผมจะพาไปลุยในด่านของเซต Red Fox นะผมซึ่งด่านนี้เนี่ยเป็นด่าน Story of Legend ซึ่งเราจะได้แมวนั่นก็คือ L'i Nyandam นะผมซึ่งก็คือมี skill slow ทุกท่านะผมแต่มันจะไม่100%นะผม ซึ่งร่างสองก็จะเหมือนกันนะผม โอเค ซึ่งทีมที่ผมจะไปใช้ก็มีประมาณนี้ ซึ่งก็จะมี Island Cat is Manic Island Fishman เอ้ย Fisherman Manic Mocho Manic Mohawk Cat Manic Eraser Can Can Row Cat Camera Man Cyberpunk Crazy Bamut Cat ซึ่งสามตัวแรกบนนะผมจะเป็น combo เพิ่มเลือดให้ฐานนะผมแล้วก็เพิ่มเลือดให้แมวนิดหน่อยนะผม โอเค ไปลุยกันเลย ซึ่งเจ้าแมวตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่สองของ Story of Legend ในด่านที่มีชื่อว่า Dead End Night นะผม โอเค ซึ่งไปลุยกันเลย โอเค ซึ่งเราอยู่ในด่านนะผม ซึ่งนี่ผมเราจะเจอบันบานนะผมที่เอา cameraman ก็มาอย่างเงี้ยแหละ ซึ่งเรามีเวลาให้เคลียร์บันบันนะผม ซึ่งเราต้องรีบเคลียร์บันบันนะผม ถ้าใครมีไอ อะไรนะ Crazy Fly Crazy Flying อะ Crazy ไอ Bird Cat อะ Bird Cat ร่าง Crazy อะ ร่างสองจะเป็นอะไรที่ดีมาก แต่ผมยังไม่ทำคลิปสอนก็เลย ไม่อยากเอามาแล้วก็ไม่อยากดองไว้เยอะๆด้วย เดี๋ยวทำไม่หมด โอเค ซึ่งเราไม่ต้องสนใจเจ้าหมาเมทัลนะผม ซึ่งเลือดมันน้อย ซึ่งบอสในด่านนี้เราจะเจอเป็น Dark Emperor นะผมที่มีท่าเป็นท่าสีแดงนะผม มี skill slow กับแมวเรานะผม โอเค ซึ่งด่านนี้เนี่ย เราต้องระวังอยู่สองตัวนั่นคือช้างแล้วก็ตัวชายบอยหน้าคนสีแดง ซึ่งตัวหน้าคนสีแดงเนี่ยจะเป็นตัวปั๊มตังค์นะผม ส่วนตัวช้างเนี่ยก็ไม่ได้ถึกอะไรขนาดนั้น โอเค ซึ่งบอสใกล้จะออกมาแล้ว เราควรเตรียมตัวไว้ นี่ครับออกมาแล้ว ซึ่งเราต้องปล่อย Manic Island นะผม แคนแคนไม่ได้ตบเลย ตบสักที เออ ซึ่งที่ผมต้องใส่ combo เพิ่มเลือดแมวด้วยเนี่ย เนี่ย มันตายละ ซึ่งก็คือเราจะมาเพิ่มเลือดให้ตัวบามุดนะผม ให้มีเลือดที่เพิ่มมากขึ้น ซึ่ง Cameraman จะส่งไปก็ได้ผมเพราะมันก็เป็นเหมือนตัวกันนะผมเพราะมันมี skill สวายแต่ว่า ถ้าเกิดเป็นในส่วนของร่างแรก ถ้าเป็นถ้า ก็คือมันจะเป็นแค่ 50%แต่ว่าถ้าเราอัพ talent จนเต็มเนี่ยก็จะเป็น 100%นะผมคือตายตายแล้วชุบได้ 100%คือไม่ตาย 100%อ่ะ บามุด โอ้ เด้ง คือเอาจริงถ้าเรามีไอตัว Courier Cat นะผมซึ่งเป็นแมวไข่นะผมซึ่งผมปลดล็อกไปแล้วแต่ว่าผมยังไม่ได้ทำคลิปสอน แล้วผมก็ไม่อยากทำด้วย ก็เลยไม่ได้เอามานะผมซึ่งผมเคยแล้วมันง่ายกว่านี้เยอะเลย อ่ะ ตาย ตาย บอสตาย เออดีแล้วเราจะได้ไม่ต้องตัดต่อเลยเยอะนี่ครับชายบอย ซึ่งตอนผมเล่นผมใช้เวลานานกว่านี้นะ เพราะผมไม่ได้ใช้เซตนี้ในการเล่น เออ ผมใช้เทคนิค YouTube ก็คือใช้Dark Laser นะผมซึ่งตีได้ทั้งสีแดงแล้วก็ สีดำนะผมก็เลยเอามา ตอนนี้ได้เวลาพังฐานละ เราชนะละ เรียบร้อย ซึ่งพอเราได้มาเนี่ย ซึ่งแนะนำนะให้ใส่ Treasure Radar ไปด้วยเพราะโอกาสที่ drop แมวมันมีแค่ 3%นะผม ซึ่ง ไม่เยอะเลยอย่างเงี้ยผม 10%ยังไม่ถึงเลย ซึ่งเราก็จะได้อันนี้มานะผม Dark Emperor Cat Dum นะผม โอเค ซึ่งถึงเจ้าตัวนี้เนี่ยค่อนข้าง slow ค่อนข้างดีนะผม แต่ข้อเสียตรงนี้ก็คือ damage ค่อนข้างน้อย เดินค่อนข้างช้า เงินก็ใช้เยอะ แล้วก็เวลามันตีทีเนี่ย มันก็ใช้เวลานานกว่าจะตีอีกรอบหนึ่ง โอเค คลิปนี้เพียงเท่านี้กันนะครับผม บ๊ายบายครับผม